ไม่ได้ไปต่างประเทศตั้ง 4 ปีแล้วนะคะ ได้ทริปรัสเซีย 2 ครั้งก็ไม่ได้ไปเพราะติดโควิด คราวนี้เมลเบิร์นไปแน่นอนค่ะ บอกว่าสนุกสนานตั้งแต่เริ่มไปนะคะ ช้อปปิ้งไม่จบไม่สิ้นตั้งแต่สนามบินสุวรรณภูมิขึ้นเครื่องต้องบอกเลยนะคะว่า VIP มากๆ การบินไทยต่อเดียวเลยค่ะ จะบอกว่า Business Class เต็มมากๆเลยนะคะ ก็ต้องนั่งแบบธรรมดากันไปค่ะ แล้วที่พักล่ะต้องบอกว่าสุดว้าวนะคะ ก็ได้ไปพักที่คราวเมโทรโพลนะคะ อยู่ริมแม่น้ำยาร่าเลยนะคะ โรงแรมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโรงแรมระดับ 6 ดาว ขนาดใหญ่มาก มีทั้งคาสิโน แล้วก็ส่วนช้อปปิ้งร้านค้าแบรนด์เนมมากมาย นอนสะอาด เตียงนอนนุ่มสบายมากๆ นอนหลับสนิทจริงๆเลยค่ะ แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือบริษัทเซอร์ไพรส์ด้วย gift set ให้เราว้าวๆนะคะ มีอะไรบ้างคลิปหน้ามาเฉลยค่ะ